สวัสดีครับช่วง yodyut เล่าเรื่องมาต่อกันกับหาญท้าภาคสองในตอนที่สอง เออชี้แจงเรื่องภาพประกอบนิดนึงนะผมจำเป็นจะต้องหยุดภาพให้มันเป็นภาพนิ่งเป็นระยะระยะไม่งั้นมันจะติดเรื่องลิขสิทธิ์ดังนั้นอาจจะดูขัดขัดแปลกๆเสียอรรถรสไปบ้างแต่ว่ามันจำเป็นนะเอาล่ะไปต่อกันเลย ทางด้านคณะทูตก็เดินทางกันมาอย่างช้าๆนะก็มีกันดั้มเนี่ยกอดโถอัฐิของพระเอกอยู่ส่วนเซียปี้อานเขาระแวงมาตลอดว่าพระเอกเนี่ยตายจริงหรือเปล่าก็ติดตามคณะทูตมาตลอดทางจนถึงตอนนี้ก็แน่ใจแล้วว่าคงจะตายจริงๆแหละไม่น่าจะมีเหตุเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วเขาก็เลยยกเลิกการติดตามก็สั่งพรรคพวกเนี่ยกลับเมืองหลวงแต่ว่าจังหวะเดินทางเนี่ยบังเอิญไปสวนกับพระเอกแล้วก็พี่หวังพอดีเซียปี้อานเนี่ยโอ้โหทั้งตกใจทั้งโกรธทั้งโมโหฟ้านเสียนมันยังไม่ตายจริงๆด้วยว่าอยู่แล้วไอ้เนี่ยมันเหลี่ยมจัดอุตส่าห์รัดกุมขนาดนี้ยังโดนหลอกจนได้ เขาก็กระโดดมาสู้กับพระเอกบนรถม้าแต่ว่าจะฆ่าพระเอกตอนนี้มันไม่ง่ายแล้วเพราะว่าพระเอกก็ขั้นเก้าแล้วเหมือนกัน เพียงแต่ว่าฝั่งเซียปี้อานเนี่ยคนเยอะกว่าพี่หวังก็เลยขับรถหนีไปที่หน้าผาแต่ว่าสะพานเนี่ยมันขาดก็เลยต้องทิ้งรถนั้นเหลือแต่ม้าแล้วก็ขี่ม้ากระโดดข้ามหน้าผาไปเลยส่วนพระเอกเนี่ยก็เกาะเชือกตามไปด้วยแล้วก็ไปลงที่อีกฝั่งหนึ่งพลิกตัวมายืนอย่างเท่เลย ฝั่งเซียปี้อานเนี่ยไม่ได้กระโดดตามไปนะเพราะว่ามันใกล้เมืองหลวงมากแล้วจะมาฆ่าราชทูตตอนนี้คงจะไม่เหมาะก็เลยจำเป็นต้องปล่อยไป ในที่สุดพระเอกก็กลับเข้าคณะทูตได้ซึ่งในคณะทูตเนี่ยก็จะมีคณะขององค์หญิงใหญ่แห่งเป่ยฉีร่วมทางมาด้วยก็คือมันจะมีการแต่งงานเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างองค์หญิงใหญ่แห่งเป่ยฉีกับองค์ชายใหญ่ของแคว้นชิ่งคือฮ่องเต้แคว้นชิ่งเนี่ยมีลูกชายอยู่สี่คนนะถ้าไม่นับพระเอก องค์ชายใหญ่เนี่ยปกติแล้วจะนำทัพอยู่ที่ชายแดนเขาไม่ได้มีสิทธิ์ได้บัลลังก์เพราะว่าแม่เขาเป็นเชลยจากต่างเมืองส่วนองค์ชายสามอายุยังน้อยมากก็ยังไม่ได้อยู่ในข่ายที่จะชิงบัลลังก์เลยเหลือแต่องค์ชายรองกับรัชทายาทขับเคี่ยวกันอยู่ ระหว่างทางพระเอกก็ไปคุยกับเหยียนปิงอินซึ่งเขาก็อยู่กับแม่นางเซินน้องสาวของเซินจงที่ติดตามมาด้วยนะพระเอกก็บอกว่ายังมีอีกปัญหาที่ต้องรีบแก้ก่อนเข้าเมืองก็คือเรื่องที่พระเอกแกล้งตายเนี่ยมันถูกองค์ชายรองกระจายข่าวไปทั่วแล้วต่อให้ฮ่องเต้ยอมลดโทษให้พระเอกแต่มันจะต้องมีคำอธิบายให้กับประชาชนดังนั้นมันจะต้องหาเหตุผลที่ทำให้การแกล้งตายของเขาเนี่ยมันมีความชอบธรรมมากพอซึ่งถ้าเขาเป็นคนพูดแก้ตัวให้ตัวเองต่อให้ยกเหตุผลมาดีเลิศยังไงมันก็จะไม่มีน้ำหนักแต่ถ้าเป็นคำพูดขององค์หญิงใหญ่จากเป่ยฉีล่ะ ดังนั้นพระเอกก็เลยไปคุยกับองค์หญิงใหญ่เขารู้ว่านางจะต้องได้รับคำสั่งจากฮ่องเต้น้อยแล้วก็ไทเฮาว่าให้จับตาดูฟ้านเสียนเพราะว่ามันมีการตกลงจะทำการค้าของเถื่อนกับทางนั้นซึ่งถ้าฟ้านเสียนตายข้อตกลงนี้ก็จะพัง องค์หญิงใหญ่ก็ได้รับกำชับมาแบบนั้นจริงๆนางก็เลยยอมช่วย พระเอกก็ให้องค์หญิงกับกันดั้มเนี่ยถามชงกันไปมาสร้างเรื่องว่าการที่จวงม่อหานมอบหนังสือตำราต่างๆให้พระเอกมันคือการเผยแพร่วรรณกรรมทำให้เป่ยฉีและแคว้นชิ่งเนี่ยรุ่งเรืองแน่นอนว่าทางแคว้นตงอีก็จะไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นเลยต้องกำจัดพระเอกและคณะทูตเพื่อปิดเส้นทางเผยแพร่วรรณกรรมก็เลยส่งยอดฝีมือมาซึ่งองค์หญิงใหญ่เนี่ยเห็นกับตาคาดว่าผู้ที่มาลงมือเป็นระดับปรมาจารย์นั่นก็คือกระบี่สี่ทัศนามาเองเลยซึ่งระดับปรมาจารย์เนี่ยใครๆก็รู้ว่าอยู่เหนือมนุษย์ต่อให้ฟ้านเสียงขั้นเก้าแล้วก็ยังเทียบไม่ติด มีทางเดียวที่จะปกป้องคณะทูตไว้ได้ก็คือฟ้านเสียงต้องแกล้งตาย พอปรมาจารย์นั้นเห็นว่าเส้นทางวรรณกรรมขาดแล้วก็เลยเลิกลาจากไป สรุปพระเอกแกล้งตายเพื่อจะรักษาคณะทูตไว้ และแล้วข่าวเนี่ยก็ถูกส่งไปยังเมืองหลวงแล้วก็แพร่กระจายอย่างรวดเร็วแบบนี้ก็พอจะมีเหตุผลให้ฮ่องเต้ลดโทษให้แล้ว ไม่นานคณะทูตก็เดินทางใกล้จะถึงเมืองแล้ว ระหว่างทางมีรองหัวหน้าทูตชื่อว่าซินฉีอู้มารับหน้า เขาเคยทำงานกับพระเอกนะก็เลยคุ้นเคยกันอยู่เขาก็ขอพระเอกว่าให้คณะทูตช่วยรอตรงนี้สักครู่ได้ไหมพอดีว่าองค์ชายใหญ่ถูกฮ่องเต้เรียกตัวกลับมาเพื่อจะแต่งงานและคณะเดินทางเนี่ยน่าจะถึงประตูเมืองพร้อมกันพระเอกก็บอกว่าตัวเขาไม่ได้มีปัญหาหรอกแต่จะให้องค์หญิงใหญ่แห่งเป่ยฉีเป็นฝ่ายรอมันจะไม่เหมาะหรือเปล่าแต่ว่าเถอะไม่เป็นไรเขาจะไปเกลี้ยกล่อมนางให้ พระเอกก็ไปพูดกับนางแต่ว่าไอ้สิ่งที่พูดเนี่ยมันดูจะเป็นการยุยงซะมากกว่าบอกประมาณว่าองค์หญิงเนี่ยเป็นตัวแทนแคว้นยิ่งใหญ่เป่ยฉีโน่นนั่นนี่ถ้าจะต้องเป็นฝ่ายรอนะมันจะเสียเกียรติของแคว้นอะไรพวกนี้องค์หญิงใหญ่ก็เลยไม่ยอมจะขอเข้าเมืองก่อน จริงๆแล้วที่พระเอกตัดสินใจแบบนี้เพราะเขาอยากจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกับองค์ชายใหญ่ซะหน่อยเพราะเขาประเมินแล้วว่าเมื่อเขาแต่งงานเขาจะได้คุมทั้งพระคลังในแล้วก็สำนักตรวจสอบเขามีพ่อซึ่งตอนนี้เลื่อนจากรองเจ้ากรมคลังเป็นเจ้ากรมคลังแล้วยังมีพ่อตาเป็นท่านเสนาก่อนจะไปเป่ยฉีเขาก็ดูญาติดีกับองค์ชายรองถ้าตอนนี้ยังมาดีกับองค์ชายใหญ่อีกจะมีฮ่องเต้ที่ไหนยินดีให้ขุนนางคนหนึ่งมีสัมพันธ์ที่ดีกับทุกกลุ่มอำนาจขนาดนี้และยิ่งองค์ชายใหญ่เนี่ยคุมกองทัพด้วยดังนั้นหาเรื่องเขม่นกับเขาสักหน่อยดีกว่าฮ่องเต้จะได้ไม่ระแวง อ่ะทีนี้ในประตูเมืองก็มีคณะขุนนางมารอต้อนรับกันเพียบรวมถึงเหล่าองค์ชายเนี่ยก็มากันพร้อมแต่ที่นอกประตูตอนนี้สองคณะเดินทางมาถึงพร้อมกัน พระเอกก็ลงจากม้าไปคารวะองค์ชายองค์ชายใหญ่เนี่ยเป็นนักรบท่าทางองอาจนิสัยชัดเจนตรงไปตรงมาเขาก็ขี่ม้าวนรอบตัวพระเอกบอกว่าเจ้ากล้ามากนะที่มาแย่งเส้นทางกับข้าพระเอกก็ยิ้มแล้วบอกว่าไม่ใช่เขาเป็นองค์หญิงใหญ่ต่างหากผู้ทหารขององค์ชายเนี่ยมีนิสัยที่มุทะลุดุดันเห็นว่าพระเอกเนี่ยท่าทางยโสโอหังไม่ได้ให้ความเคารพต่อองค์ชายก็พากันชักดาบออกมาขู่ ทางด้านองครักษ์ของพระเอกเห็นงานก็รีบพุ่งตัวมาอารักขาอย่างไว พวกนี้เป็นคนของสำนักตรวจสอบนะ ส่วนพระเอกเนี่ยเขาแค่จะหาเรื่องคอมเมนต์กับองค์ชายสักเล็กน้อย ไม่ได้อยากจะมีเรื่องจริงๆ อีกอย่างเขาให้ความเคารพต่อพวกทหารที่คอยปกป้องบ้านเมือง ก็เลยชูนิ้วเป็นสัญญาณ พวกองครักษ์ก็พุ่งกลับไปอย่างรวดเร็วแล้วก็มีระเบียบ องค์ชายใหญ่เนี่ยใบหน้าสงบแต่ว่าในใจก็รู้สึกเลื่อมใส แค่พระเอกยกนิ้วขึ้นมานิดเดียว พวกนั้นก็ถอยกันอย่างพร้อมเพรียง เรียกได้ว่าระเบียบวินัยเนี่ยดูจะเหนือกว่ากองทัพของเขาซะอีก จังหวะนั้นมีลมพัดมาทำให้ฝุ่นมันตลบ ฝุ่นทรายเนี่ยมันก็เข้าไปในจมูกม้า แล้วก็มีม้าศึกตัวใหญ่กำยำสองตัว เกิดพยศขึ้นมา แล้วก็พุ่งตัวใส่พระเอกด้วยความเร็วสูง องค์ชายก็ตกใจเหมือนกัน หากว่าทำให้ขุนนางคนโปรดของเสด็จพ่อตายไป คงจะไม่ดีแน่ๆ แต่ว่าเขาอยู่ไกลนะจะช่วยก็ไม่ทัน ส่วนพระเอกเนี่ยยังยืนเฉย ภายใต้ฝุ่นคละคลุ้ง ปรากฏอาวุธสองเล่มฟันฉับๆ หลังจากฝุ่นจางลง พระเอกก็ยังยืนที่เดิม แต่ว่าม้าทั้งสองตัวเนี่ยถูกฟันคอขาดลงไปกอง การลงมือเนี่ยทั้งรวดเร็วทั้งรุนแรงแล้วก็แม่นยำ เป็นฝีมือของกันดั้มแล้วก็พี่หวังนั่นเอง ผู้ทหารเนี่ยเห็นการลงมือเนี่ยก็ตกใจเหมือนกัน แค่องครักษ์ของขุนนางคนหนึ่งกับมีฝีมือสูงส่งปานนี้ ส่วนทางองค์ชายเหมือนจะหาเรื่องต่อบอกว่า คิดไม่ถึงขุนศึกเดินทางกลับมาตุภูมิกลับถูกท่านฆ่าม้าศึกตายไปสองตัว นี่คือการต้อนรับกลับเมืองเหรอ พระเอกก็รู้สึกได้ว่าองค์ชายใหญ่เนี่ยแม้จะดูตรงไปตรงมา แต่ก็เป็นคนฉลาดรู้จักใช้คำพูดเพื่อผูกมัด แต่ที่น่าประหลาดใจก็คือทำไมองค์ชายเหมือนจะไม่ยอมเลิกลาง่ายๆ เขาดูไม่ใช่คนที่แบบเจ้ายศเจ้าอย่างซะหน่อย ไม่น่าจะมาคิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องการแย่งเส้นทางอะไรแบบนี้ และการที่ชายชาตินักรบจะให้ผู้หญิงเข้าเมืองก่อน มันก็เป็นเรื่องที่สมควรอยู่แล้ว เอหรือว่าจะเป็นเรื่องของผัวเมียในอนาคตเขาจะงัดข้อกัน ทางองค์ชายก็บอกให้มอบตัวคนที่ฟันหัวม้ามา แน่นอนว่าพระเอกไม่ยอม ตอนนี้เรื่องราวดูจะลุกลามใหญ่โตแล้ว แต่พอดีรัชทายาทมาห้ามศึกซะก่อน เขาก็ทำทีมาเป็นดุพระเอกนะบอกว่ามาแย่งเส้นทางพี่ใหญ่ทำไม แต่ว่าท่าทีเนี่ยดูสนิทสนม ดูออกเลยว่าตั้งใจมาช่วยไก่เกลี่ย ส่วนพระเอกก็โบ้ยไปทางองค์หญิงใหญ่ นางก็เลยบอกว่านางจะชดใช้ม้าศึกให้เอง ทางรัชทายาทก็คุยกับพี่ใหญ่บอกว่ายังไงนี่ก็ถือว่าเป็นน้องเขยพวกเรา ก็อย่าถือสากันเลย องค์ชายก็พูดตรงๆว่าพอเสด็จพ่อประกาศใครแต่งงานกับหวานเอ๋อจะได้คุมพระคลังใน ฟ้านเสียงก็โผล่มาเลย ดูแล้วน่าจะเป็นคนใฝ่อำนาจ คงไม่ได้อยากจะแต่งงานกับนางจริงๆหรอก มาถึงตอนนี้พระเอกก็เข้าใจแล้วที่องค์ชายมาวุ่นวายเรื่องการแย่งชิงเส้นทางเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องพระชายาในอนาคต แต่ว่าเขาห่วงน้องสาวก็เลยจะมาหยั่งเชิงดูว่าพระเอกเนี่ยเป็นคนยังไง พระเอกก็เลยบอกว่าเขารักหวานเอ๋อด้วยความจริงใจไม่เกี่ยวกับการคุมพระคลังใน ส่วนทางรัชทายาทก็จบเรื่องนี้ด้วยการพาทั้งคู่เดินเข้าเมืองพร้อมกันเลย ทั้งหมดก็ไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้ ฮ่องเต้เรียกพระเอกเข้าไปก่อน ก็ให้เหล่าองค์ชายเนี่ยรออยู่ที่ห้องอาหาร ไม่นานฮ่องเต้ก็ออกมา จากนั้นพระเอกก็ตามออกมาด้วยท่าทางอิดโรย โดยมีหัวกงกงเนี่ยคอยพยุง แบบนี้แสดงว่าเรื่องความผิดฐานหลอกลวงเบื้องสูง น่าจะถูกลดโทษให้ และจบด้วยการโบย ระหว่างที่กินข้าวฮ่องเต้ก็ดุพระเอกไปหน่อยนึงนะที่ไปแย่งเส้นทางกับองค์ชายใหญ่ แต่จากที่สามารถนำเหยียนปิงอิงกลับมาได้ ก็มีรับสั่งเลื่อนตำแหน่งให้พระเอก ต่อไปก็จะสามารถเข้าร่วมประชุมในท้องพระโรงได้ ส่วนพระเอกก็รายงานเรื่องที่เป่ยฉีให้ฟังต่อหน้าทุกคน และที่สำคัญก็คือ แจ้งว่าองค์ชายรองเนี่ยสมคบกับเป่ยฉีค้าของเถื่อน แน่นอนว่าองค์ชายก็รีบปฏิเสธ ฮ่องเต้ก็บอกว่าเซินจงเนี่ยก็ตายไปแล้ว หลักฐานอื่นๆเจ้าก็ไม่มี เจ้าเป็นใครถึงได้กล้ากล่าวหาองค์ชาย พระเอกก็หยิบป้ายผู้คุมสำนักตรวจสอบขึ้นมาบอกว่าเขาเป็นผู้คุมสำนักมีหน้าที่ตรวจสอบ ฮ่องเต้ก็ให้เอาป้ายมา แต่แล้วก็โยนทิ้งน้ำเฉยเลย ชัดเจนว่าอยากจะให้เรื่องนี้จบที่ตรงนี้ไม่ต้องพูดต่อแล้ว ทางองค์ชายรองเนี่ยเห็นว่าฮ่องเต้ให้ท้ายเขาก็ได้ที เลยเสนอเรื่องหนึ่งบอกว่าพระเอกเนี่ยไปเป็นทูตต่างเมืองมีความดีความชอบ คนตระกูลฟ้านเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มีความสามารถ ฟ้านรั่วๆเนี่ยเป็นนักปราชญ์หญิง ชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่ว ส่วนท่านชายหลี่หงเฉิงก็ชอบพอนางมานานแล้ว เลยขอให้ฮ่องเต้ประทานสมรสเป็นรางวัล พระเอกได้ยินก็ขนลุกเลยมาไม้นี้แสบจริงๆ คือท่านชายหลี่หงเฉิงเนี่ยเป็นคนสนิทขององค์ชายรอง หากว่าแต่งงานกับน้องสาวพระเอก มันก็เท่ากับว่าผูกมัดตระกูลฟ้านทั้งหมดไว้กับฝั่งองค์ชายรอง และเรื่องของโอบจันทร์ที่มีการบังคับบริการ ถ้าพระเอกจะเอาผิด เรื่องเนี่ยจะสาวจากหยวนเมิ่งมาถึงท่านชายหลี่หงเฉิง และถ้าท่านชายแต่งงานกับฟ้านรั่วๆ ก็จะกลายเป็นว่านางผู้เป็นภรรยาก็จะเดือดร้อนไปด้วย ที่แย่ก็คือฮ่องเต้ดันเห็นด้วย แล้วก็ตกลงทันที พระเอกเนี่ยโต้แย้งไม่ทันเลย แต่ฮ่องเต้มีอีกรับสั่งหนึ่ง ไหนๆจะมีงานมงคลแล้ว งั้นก็ให้องค์ชายรองเนี่ยแต่งงานกับเย่หลิงเอ๋อด้วยเลยละกัน เย่หลิงเอ๋อก็คือเพื่อนสนิทของนางเอกนะ ที่ชอบใส่ชุดสีแดงอะ นางเป็นลูกสาวของแม่ทัพใหญ่รักษานคร แถมเป็นหลานของปรมาจารย์เย่หลิวหวิน นางจึงมีศักดิ์ฐานะถือว่าคู่ควรกับองค์ชายรอง ฮ่องเต้รับสั่งเสร็จก็กำลังจะเดินออกไป แต่พระเอกเนี่ยยังคงไม่เลิกลา จะเอาผิดองค์ชายรองเรื่องสมคบเป่ยฉี เขาก็คุกเข่ากราบทูลขอว่าให้เวลาเขาสักหน่อย เขาจะสืบหาหลักฐานมาให้ แต่ว่าฮ่องเต้ไม่สนใจเดินออกไปเลย พระเอกก็ไม่พอใจแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้ ก็เลยเดินออกจากห้องไปเหมือนกัน ดูจากท่าเดินเนี่ยคล่องแคล่วเหลือเกิน แบบนี้ชัดเจนว่าเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ถูกโบยจริงๆ องค์ชายทุกคนก็มองออกเลยว่าฮ่องเต้เนี่ยดูจะโปรดขุนนางคนนี้มาก สักพักใหญ่ๆรัชทายาทกินข้าวเสร็จก็ตามออกมานะคุยกับพระเอกเขาบอกว่าส่งคนไปหาหลักฐานที่เมืองสื่อเจียตามที่พระเอกบอกแล้วแต่พอไปถึงทั้งเมืองเนี่ยถูกไฟไหม้หมดไม่มีใครเหลือรอดแม้สักคนเดียว พระเอกก็โคตรจะโกรธเลยองค์ชายแค่จะทำลายหลักฐานถึงกับเผาทั้งเมืองลงมือโหดเหี้ยมจริงๆจังหวะนั้นก็มีคนมาแจ้งว่าฮองเฮาเนี่ยเรียกรัชทายาทเข้าพบ รัชทายาทไปถึงก็เล่าเรื่องต่างๆให้แม่ฟังฮองเฮาก็ถามว่าตอนคนของเจ้าไปถึงเมืองนั้นคนขององค์ชายรองถอนตัวไปหมดแล้วไม่เหลือหลักฐานแล้วแล้วเจ้าจะเผาเมืองนั้นเพื่ออะไร รัชทายาทก็บอกเขาอยากจะให้ฟ่านเสียเนี่ยเกลียดองค์ชายรองมากๆจะได้มาอยู่ฝั่งเขาอย่างถาวร ที่แท้แล้วการเผาเมืองเนี่ยเป็นฝีมือของรัชทายาทเอง กลับมาที่พระเอกนะวันนี้อะไรก็ไม่ได้ดั่งใจเขาก็ไปที่ศิลาหน้าสำนักตรวจสอบที่นี่มีข้อความจารึกของท่านแม่เขาก็บ่นว่าตอนนี้ป้ายผู้คุมก็ไม่มีเบาะแสก็ขาดหายการจะทำให้โลกนี้มันดีขึ้นมันช่างยากจริงๆ สักพักเฉินผิงออกมาก็บอกว่าเจ้ายังไม่เข้าใจประสงค์ของฝ่าบาทฝ่าบาทโยนป้ายลงน้ำแต่บอกสักคำไหมว่าจะปลดตำแหน่งเจ้า และเฉินผิงผิงก็หยิบป้ายผู้คุมมาโยนให้ พระเอกก็เข้าใจทันทีฮ่องเต้เนี่ยทำทีให้ทุกคนเห็นว่าพระองค์เข้าข้างองค์ชายรองแต่ความจริงก็คือต้องการให้พระเอกสืบเรื่องนี้อยู่เบื้องหลังเพราะว่าการที่พระเอกไปชนกับองค์ชายรองแบบโจ่งแจ้งมันมีแต่จะเสียเปรียบ พระเอกก็คุยกับผิงบอกว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีฝันที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้อยากจะเปลี่ยนแปลงโลกเหมือนท่านแม่เขาแค่อยากจะให้มันมีความยุติธรรมมากขึ้นอีกสักหน่อยไม่อยากให้ใครต้องมาตายโดยที่ไม่มีใครเห็นค่าเหมือนกับพี่เถิงหรือว่าลุงจิน ผิงก็บอกว่าจะทำอย่างนั้นได้พระเอกมีพี่หวังคนเดียวมันไม่เพียงพอตอนนี้กองหนึ่งของสำนักตรวจสอบหลังจากที่จูเก๋อหัวหน้าคนเก่าตายไปก็ยังไม่ได้มีใครมาแทนดังนั้นให้พระเอกไปคุมกองหนึ่งกองนั้นมันมีหน้าที่ตรวจสอบขุนนางอยู่แล้ว พระเอกก็มองดูป้ายผู้คุมที่ผิงโยนให้แต่ว่าก็ยังไม่กล้าหยิบขึ้นมาเพราะว่าตอนนี้เขาไม่ไว้ใจเฉินผิงผิงไม่รู้ว่ามีแผนการอะไรหรือเปล่า เขาก็บอกมาตรงๆว่าไปเป่ยฉีมาเนี่ยได้รู้อะไรมากมายรู้ด้วยว่าเส้นทางทั้งหมดของเขาตั้งแต่เกิดล้วนเป็นเฉินผิงผิงวางหมากให้เดินผิงบอกว่าพระเอกเหมือนแม่มากเขารู้ว่าสุดท้ายแล้วพระเอกจะเลือกเดินทางเดียวกับแม่ ดังนั้นสิ่งที่เขาทำมาทั้งหมดก็เพื่อวางรากฐานให้พระเอกมั่นใจว่าจะสามารถเดินตามทางที่ตัวเองเลือกได้ พระเอกก็บอกท่านควบคุมข้ามาทั้งชีวิตยังจะมาบอกว่าให้เลือกทางเดินเองอีกเหรอ ผิงบอกว่ามันก็ต้องรู้จักเสียสละก่อนถึงจะได้รับสิ่งที่คุ้มค่าสุดท้ายไม่ว่าเจ้าจะเลือกทางไหนข้าก็จะคอยหนุนหลังเจ้า พระเอกก็มองตาแล้วก็ถามข้ายังจะเชื่อท่านได้ไหมเนี่ยผิงบอกได้สิแต่อย่าเชื่อทั้งหมดใจคนน่ะยากอย่างถึง ในที่สุดพระเอกก็รับป้ายนั้นไปก็บอกว่างั้นข้าเชื่อสักครึ่งหนึ่งก่อนละกัน จังหวะนั้นก็มีรถม้ามาจอดปรากฏว่าเป็นท่านพ่อ มาถึงเนี่ยก็เอาเรื่องเฉินผิงผิงเลยบอกว่านี่คือฟ่านเสียนเขาแซ่ฟ่านเป็นลูกชายข้าเขาเดินทางเป็นพันลี้กลับมาหลังจากเข้าเฝ้าเสร็จแทนที่จะได้กลับบ้านท่านกลับเรียกตัวมานี่มันใช้ได้ที่ไหนเออก็คือท่านพ่อก็ห่วงลูกชายนั่นแหละพระเอกก็ช่วยแก้ให้นะบอกว่าเขามาเองผิงไม่ได้เรียกเขามาเพื่อมาหาศิลาของท่านแม่ท่านพ่อก็โอเคก็นั่งรถกลับบ้านด้วยกัน ไปถึงบ้านก็ไปหาน้องสาวฟ้านรั่วๆแต่ว่านางหายไปไหนก็ไม่รู้ สักพักนางก็กลับมาจากข้างนอกขนสัมภาระกลับมาด้วยที่แท้แล้วนางเนี่ยได้ข่าวเรื่องฮ่องเต้จะให้แต่งงานนางเนี่ยไม่อยากแต่งก็เลยจะหนีออกจากบ้านแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยก็คิดได้ว่ายังไงต้องถามพระเอกก่อนไม่ว่าจะเรื่องอะไรนางไว้ใจให้พระเอกตัดสินใจให้ นางก็เลยกลับมาพระเอกก็ถามแล้วถ้าข้าให้เจ้าอยู่ต่อล่ะนางก็เอาเสื้อผ้าข้าวของไปเก็บทันทีเพราะว่านางเนี่ยทั้งนับถือทั้งเทิดทูนแล้วก็เชื่อใจพระเอกอย่างสุดหัวใจมาตั้งแต่เล็กถ้าพระเอกให้อยู่ต่อนางก็จะอยู่ไม่ไปไหน พระเอกก็ถามเพื่อความแน่ใจว่าไม่อยากแต่งงานแน่ๆใช่ไหมนางก็บอกว่าไม่อยากพระเอกก็เลยรับปากเรื่องนี้เขาจะจัดการเองนางก็ดีใจมากๆเลยถึงนางจะรู้สึกว่าเมื่อเป็นรับสั่งฮ่องเต้มันก็ไม่มีทางไหนจะแก้ไขได้อีกแล้วแต่นางเชื่อใจพระเอกสุดๆเมื่อพระเอกรับปากแปลว่าจะต้องหาหนทางจนได้ แต่สำหรับพระเอกแล้วถึงเขาจะรับปากไปแต่ว่าในใจเนี่ยก็ยังนึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะจัดการเรื่องนี้ได้ยังไง เสร็จจากเรื่องน้องสาวเนี่ยคราวนี้ก็มาเรื่องของน้องชายฟ่านซือเจ๋อ พระเอกก็เล่าให้พ่อฟังทั้งหมดนะเรื่องที่แอบไปเปิดหอนางโลมแต่ก็บอกว่าเป็นกับดักขององค์ชายรองเรื่องที่มีการบังคับผู้หญิงให้ทำงานเนี่ยน้องชายไม่ได้รู้เรื่องด้วย แต่ถึงจะไม่รู้เนี่ยในเมื่อมีชื่อเป็นเจ้าของถ้าเรื่องแดงขึ้นมามันก็จะเลี่ยงความรับผิดชอบไม่ได้ เพื่อความปลอดภัยเนี่ยควรจะให้น้องออกนอกเมืองไปก่อนพระเอกก็เลยเสนอว่าควรจะไปที่เป่ยฉี แน่นอนว่าน้องเนี่ยอยู่สบายที่เมืองหลวงมาตลอดก็ไม่อยากจะไปลำบากตรากตรำคนเดียวที่ต่างแดนแต่พระเอกบอกว่าเจ้าอยากพิสูจน์ตัวเองไม่ใช่หรออยากพิสูจน์ให้ใครสักคนเห็นว่าเจ้าไม่ใช่เด็กแล้วไม่ใช่คนไม่เอาไหนเจ้าคู่ควรให้เฝ้ารอดังนั้นเจ้าต้องไปหาเส้นทางของตัวเอง น้องชายฟังแล้วก็ฮึกเหิมขึ้นมาในที่สุดเขาก็ตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวตกลงจะไปเป่ยฉีไปสร้างตัวที่นั่น พระเอกก็บอกว่าต้องออกเดินทางคืนนี้เลยน้องก็เลยรีบไปเก็บข้าวของแม่เล็กก็ไปช่วยด้วย ส่วนท่านพ่อเนี่ยก็คุยกับพระเอกบอกว่าซือเจ๋อเนี่ยโตขึ้นเยอะเด็กนี่ไม่ทำให้ข้าผิดหวังไม่เสียแรงที่เป็นลูกข้า พระเอกก็บอกว่าคำเนี้ยท่านควรจะพูดต่อหน้าเขา หลังจากที่จัดเข้าของเตรียมรถม้าอะไรเสร็จก็ถึงเวลาจากลาท่านพ่อก็พูดต่อหน้าว่าฟ่านซือเจ๋อเจ้าไม่ทำให้ข้าผิดหวังไม่เสียแรงที่เป็นลูกข้าเดินทางระวังด้วยข้ากับแม่เจ้าจะรอเจ้ากลับบ้าน น้องชายเนี่ยรอคำนี้จากปากท่านพ่อมานานแสนนานในที่สุดก็ได้ยินแล้วเขาก็คุกเข่าอำลา พระเอกก็นั่งไปกับน้องในรถม้าด้วยจะไปส่งที่ประตูเมืองจริงๆแล้วที่พระเอกเสนอท่านพ่อให้ส่งน้องไปที่เป่ยฉีเขามีอีกแผนหนึ่งในใจ คือเขาประเมินว่าน้องชายเนี่ยมีความสามารถด้านการค้าดีเยี่ยมและเรื่องการค้าของเถื่อนที่เขาตกลงไว้กับไทเฮาเป่ยฉีมันก็จะต้องมีคนของพระเอกคอยจัดการเรื่องอยู่ทางนั้น ก็เลยจะวางตัวน้องชายไว้ที่นั่นเพื่อรับหน้าที่นี้แต่ว่าน้องชายเนี่ยยังเด็กประสบการณ์ก็น้อยในช่วงที่พระเอกยังรับช่วงพระคลังในไม่เสร็จก็ให้น้องชายเนี่ยฝึกฝีมือลับคมตัวเองไปก่อนเขาก็เลยให้เงินไว้ก้อนหนึ่งไว้ทำทุนบอกว่าจงทำให้มันเพิ่มขึ้นเป็นสิบเท่าให้ได้และจะให้ทำงานใหญ่ แล้วก็บอกว่าพอไปถึงเป่ยฉีให้ไปติดต่อกับกัวเป่าคุณที่ร้านค้าน้ำมัน กัวเป่าคุณเนี่ยก็คือคนที่แอบตามพระเอกไปเป่ยฉีกะว่าจะไปลอบฆ่านะแต่ว่าตอนหลังตกลงกันว่าพระเอกจะหาทางช่วยพ่อเขาที่อยู่ในคุกแต่เขาจะต้องตอบแทนโดยการทำงานให้พระเอกซึ่งก็คือการให้เป็นหัวหน้าสายลับอยู่ที่เป่ยฉีแต่ก็เป็นแบบปลอมๆนะเอาไว้บังหน้าเป็นตัวหลอกเฉยๆพระเอกเนี่ยก็มาส่งน้องแค่ที่หน้าประตูเมืองที่เหลือก็จะเป็นหน้าที่ของกองสี่สำนักตรวจสอบคอยคุ้มการเดินทางขึ้นเหนือคนที่จัดหาคนมาให้ก็คือเหยียนปิงอินเพราะว่าตอนนี้เขาคุมกองสี่อยู่เขากลับเมืองหลวงมาก็ไปหาพ่อซึ่งก็คือเหยียนลั่วไห่นะ พ่อก็เฉลยให้ฟังว่าที่เจ้าต้องไปเป็นสายลับที่เป่ยฉีความจริงแล้วเป็นแผนของท่านผู้นำเฉินผิงผิงตั้งแต่แรก ปิงรู้แล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่าทุกอย่างเขาทำได้เพื่อแคว้นชิ่ง พ่อบอกว่าอยากจะเกษียณแล้วก็จะแจ้งท่านผู้นำแล้วก็จะให้ปิงขึ้นเป็นหัวหน้ากองสี่แทน หลังจากเสร็จเรื่องพระเอกก็แอบไปหาคนที่เขาอยากจะเจอที่สุดนั่นก็คือนางเอกคนสวยหลินหวานเอ๋อแต่ว่าไปถึงเนี่ยกลับเจอแต่เพื่อนสนิทของนางก็คือสาวชุดแดงเย่หลิงเอ๋อนางบอกว่าเออนางเอกเนี่ยขอยังไม่เจอเพราะว่าพระเอกเพิ่งจะกลับมามีอันตรายรอบด้านอยากจะให้มีสมาธิจัดการเรื่องราวต่างๆให้เสร็จก่อนพระเอกก็เลยได้แต่กลับบ้าน จริงๆแล้วเรื่องที่เขาต้องสะสางในเมืองหลวงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาไม่ได้กังวลทุกอย่างเนี่ยอยู่ในการควบคุม เรื่องที่เขาคิดไม่ตกจริงๆตอนนี้ก็คือจะยกเลิกงานแต่งของน้องสาวได้ยังไง ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจเขียนจดหมายฉบับหนึ่งส่งไปทางเป่ยฉี จบแล้วสำหรับตอนที่สองนะมีคำถามท้ายคลิปนิดนึงจริงๆแล้วไม่มีอะไรหรอกแค่อยากจะชวนคุยก็เลยหาประเด็นมาถามนะ คือแม่พระเอกเนี่ยมีความฝันอยากจะให้โลกเนี้ยเท่าเทียมเสมอภาค นั่นหมายความว่าอาจจะต้องเปลี่ยนระบบการปกครอง เปลี่ยนค่านิยม เปลี่ยนความเชื่อ เปลี่ยนวิถีปฏิบัติ คุณคิดว่ามันทำจริงได้ไหมในบริบทของโลกยุคเก่า และมันสมควรทำไหม หรือว่าจริงๆแล้วโลกยุคนั้นมันก็มีวิถีของมัน หรือว่าไม่เกี่ยวจะยุคไหนก็ต้องทำให้มันเท่าเทียมให้ได้ คิดยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยไปแล้วสวัสดีครับ ใครอยากสนับสนุนช่อง yodyut ก็กดที่ปุ่มสมัครใต้คลิปได้เลยครับ